ให้พี่น้องเบิ่งอีก พามาชมผลงานค่ะ ผลงานวันนี้นะคะ ก่อนเริ่มงานหลังจากที่ติดโควิดไป 10 วันนะคะ พี่น้องเบิง สีแกงมือแรงฮ้อนๆใส่ผักอีตู สดน้ำฮ้อนๆพี่น้องเบิง โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหลายพี่น้องหมานหมานอยู่ค่ะหมานพอสมควรอยู่พี่น้องหมานอยู่ค่ะ เห็ดบักนาวพี่น้องกำลังตุ่มๆงามๆ ไปนี่ไปนี่ไปนี่ โอ้ I see I see you เห็ดหูหนูขาว I see you เห็ดหูหนูขาว เห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงยักษ์เห็ดเพิงยักษ์เห็ดเพิงหวานพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ พ่ออีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดเพิงหวานค่ะเห็ดเพิงหวาน ดอกงามๆเลยพี่น้องเบิ้งหมู่เพิ่นก็ได้ไปหลายดอกแล้วล่ะค่ะนี่ เห็ดเพิงร่วม ดอกงามๆค่ะ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ไปเบิ้งโอ้ย ย่านบ่ได้หลายเอาหญ้าใส่ นี่ก็เป็นคลองน้ำไหลน้อยๆพี่น้อง อันนี้เห็ดพี่เบียร์เด้อค่ะนี่ เห็ดพี่เบียร์ ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงเช้าครึ่งทางสวีเดนพี่น้องเช้าวันจันทร์ของทุกคนที่ทำงานบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังค่ะบ่กล้าบาย พาเบิ่งบรรยากาศในป่าพี่น้อง บ่มีพี่น้อง I'm here. I'm here, Mariona. <laughs> Jag såg en, vad heter den, Karl Johan? โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ย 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 พูนหมู่ข่อยเอิ้นฮ้องอยู่พี่น้อง ข่อยไปหาลาวก่อนเด้อจ้า พู้น ตะเว็นกำลังส่อง ป่าหม่องนี้ทุกปีสิเคยออกหลายค่ะ แต่ว่าปีนี้บ่มีปานใดค่ะ พี่น้องรับชมกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านค่ะ